สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาดูความรักเน้นๆค่ะ เน้นเรื่องความรักอย่างเดียวนะจ๊ะ มากันที่ธาตุลมเมถุนตุลกุม ในเดือนสิงหานี้ความรักความสัมพันธ์ ชีวิตรัก เกี่ยวกับความรักของคุณจะเป็นเช่นไร สวัสดีชาวส่อง สวัสดีสมาชิกท่านใหม่ๆที่กดติดตามรับชมรับฟังช่องนี้นะจ๊ะ อ่ะ เรามาดูกันว่าชีวิตรักของคุณจะเป็นเช่นไร เป็นการดูดวงแบบตะวันตกและทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ เอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณ มา ลมเมถุนตุลกุม ขอดูไพ่ของคุณนิดหนึ่ง ความรู้สึกที่ยังหวงแหนบางสิ่งบางอย่าง ครอบครัว เกี่ยวกับครอบครัว เกี่ยวกับความรักที่มันจบไปแล้วเหรอ ลมเมถุนตุลกุมความรักมันจบไปแล้วเหรอคะ เป็นอดีตไปแล้วเหรอ The Lover รักคนมีเจ้าของเหรอคะ หืม คุณกำลังหนี คุณกำลังหนี ความหลัง หนีอดีต อ่า เขาเรียกหนีอดีต อ่า โอเค มา เป็นการพยากรณ์หนึ่งถึงสิบหก เอ้ย ไม่ใช่ หนึ่งถึงสิบหก ในเดือนสิงหา รักเน้นๆเป็นเดือนนะคะ ในเดือนสิงหานี้นะคะ ไพ่ใบแรกของคุณเป็นสี่เหรียญ รู้สึกเหมือนยังกักกักหรือเก็บกอดอะไรไว้บางสิ่งบางอย่างอยู่ การหวงแหน สิ่งที่คุณเคยรักยังหวงแหนยังวางลงไม่ได้จากใจนัก อืม หรือคุณมีความเคลือบแคลงสงสัย เป็นความรักเก่าๆมากกว่าไหม มันมองถึงบางทีคุณเคยอยู่ในความรักที่รู้สึกถึงการครึ่งครึ่งกลางๆ รู้สึกลึกๆถึงความรักที่มีแต่ความบั่นทอนอยู่เงียบๆ อืม หรือบางคนอาจจะดูเวลามีความรักแล้วดูยึดติดมากเกินไป ทุกข์มากเกินไป อะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นอาการของคนที่ ที่คาดหวัง เป็นอาการของคนที่คาดหวังในความรักมากเกินไป เออ มันอาจจะพอมีความรักเข้ามาแล้วทุกคนก็อาจจะคาดหวังในความรักความสัมพันธ์นั่นแหละ แต่ในเมื่อสิ่งต่างๆที่ดูเหมือนคาดหวังมากเกินไป หวงแหนมากเกินไป แอบหึงมากเกินไป ก็บั่นทอนชีวิตจิตใจของคุณได้เช่นเดียวกันนะจ๊ะ บางคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก็ยังกักกักคุยกันหลายๆคน กักกักไว้ก่อน คุยกับคนนู้น คุยกับคนนี้ แต่ก็ยังไม่ใช่เป็นคนที่ใช่ ยังเลือกเลือกดูก่อน ยังไม่ชัดเจน ยังไม่คิดจะมีใคร เออ หรือใจของคุณอาจจะยังไม่เปิดใจง่ายๆค่ะ อืม ยังอยากจะมีชีวิตที่ ที่มีอิสระในตัวเองมากกว่า อืม อาจจะยังไม่เปิดใจหวง หวงความรู้สึกของตัวเอง เพราะว่าคุณอาจจะรู้ คุณอาจจะเป็นคนรู้ว่าที่ผ่านมา คุณอาจจะเจอความรักแล้วคุณทุ่มกับมันอะทุ่มกับความรัก ทุ่ม ทุ่มกับคน ทำให้คุณเจ็บปวด เสียใจหรือทุกข์ทรมานมาก่อน คุณเลยไม่อยากกลับไปอยู่ในตรงนั้นอีกแล้ว ในวังวนนั้นอีกแล้ว คือเขาเรียกว่า โดนมาเยอะ เจ็บมาแยะ อารมณ์นี้ <laughs> อารมณ์ อารมณ์ประมาณเหมือน เออ ไม่อยากจะเอาใจลงไปเล่นกับใคร หรือในบางคนน่ะ ก็มีคนมาชอบ ก็มีคนคุยนะ แต่ก็ไม่ค่อยอยากคุยนะ เป็นเหมือนก็ เป็นคนที่จริงจัง กับ ความรัก เป็นคนที่ถ้ารักใครแล้วรักเลย รักจริง รักแบบชัดเจน รักแล้วรักเลย รักที่ต้องการความรู้สึกของความมั่นคงว่าเราจะจับมือเดินกันไปได้ แต่ถ้าไม่ใช่ ก็ไม่ได้อยากได้อีกแล้วหรือเปล่า ช่วงนี้ใจของคุณอยากได้เงินเหรอคะ บางคนอาจจะอยากขายที่ว่าอยากได้เงินก้อนโตๆมากกว่าความรักที่มี ปิดกั้นตัวเองเป็นอย่างมาก สิ่งที่คุณรักคือใครรู้ไหม ครอบครัวค่ะ พ่อแม่พี่น้องบุตรหลานบริวารอ่า หรือในตอนนี้คุณกำลังวางแผนสำหรับตัวคุณเอง กับบุตรหลานบริวารกับคนในครอบครัวบางคนเป็น single mom single dad นะ อ่า แล้วบางคนอาจจะเจอความรักที่ไม่ดีรักที่เป็นตัวเลือกเขาไม่เลือกเรา เราเลือกเขาไม่ได้ คุณกำลังหนี หนีอดีตกำลังวิ่งไปข้างหน้าเพื่อที่จะไม่รู้สึกถึงความเจ็บปวดความคิดถึงการความรักครั้งเก่าค่อนข้างทำให้คุณเจ็บปวดมากๆนะ อดีตที่ผ่านมามันเป็น The Death เลย มันเป็นความรู้สึกเสียใจ สิ่งที่คุณคาดหวังมันไม่ได้เป็นไปตามที่คุณต้องการ อารมณ์อยากหลุดพ้นบางคนยัง เรียกอะไรอะ ยัง ยังคง ยังคงมีความเจ็บปวดหลงเหลืออยู่ อ่า ยังคงมีความรู้สึกถึง รับรู้ถึงความเจ็บปวดในความสัมพันธ์เก่าก่อน อารมณ์นี้ เลยมีความรู้สึกว่าอยู่นิ่งๆดีกว่าไหม อยู่เฉยๆดีกว่าไหม เออ ใครที่เข้ามาก็ยังไม่เป็นคนที่ถูกอกถูกใจ หรือว่าเข้ามาคุยกัน ก็ เรารู้ว่าเขาอาจจะมีเจ้าของแล้ว มันจับต้องไม่ได้เลย มันจับต้องไม่ได้เลยในความรักความสัมพันธ์ที่มีนะตอนนี้ เหมือนคุณเองก็รู้อยู่แก่ใจนะ อืม ว่าเจอ เจอ ทำไมถึงเจอ เจอแต่ เจอ เจอแต่คนที่เข้ามาและเขาไม่โสด อืม เป็นรักแบบ รักที่เขาก็เลือกเราไม่ได้ เราก็เลือกเขาไม่ได้ เออ อารมณ์เนี้ย อารมณ์เนี้ย นะจ๊ะ คุณเลยอาจจะออกอาการของคนที่ไม่อยากเสียเวลาไหมไม่อยากเสียเวลากับกับใครก็ตามที่เข้ามาแล้วไม่ชัดเจน ไม่กล้าเข้ามาไม่คุย เหมือน โยนหินถามทางเข้ามาแล้วก็ หินนั้นก็ไม่โยนมาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือลมเป็นคนที่แบบจริงๆเป็นคนตรงๆไม่หวานขวานผ่าซากแต่จิตใจลึกๆนะคุณเป็นคนชอบคนพูดจาดีๆค่ะ คุณเป็นคนชอบความโรแมนติกถ้าเจอคนพูดจาดีเข้ามานี่นะแข็งๆแบบนี้อ่อนเลยนะแต่คนก็ไม่ค่อยรู้ซึ้งถึงอารมณ์และความรู้สึกโดยแท้จริงของคุณเห็นคุณแต่ภายนอกเห็นคุณแต่เรื่องของความแข็งแกร่งเป็นคนเก่งเป็นคนมีความรู้เป็นคนมีความสามารถ มันเหมือนคุณเป็นคนดุอะแล้วมันมีกำแพงสูงคนก็ไม่กล้าเข้าใส่ อารมณ์แบบว่าถือดาบอยู่อย่างเงี้ย อารมณ์ของคนคนที่แบบ ไม่เว่นเวอร์ ชอบก็ชอบอ่ะชอบลุยชอบก็ไปต่อซิชอบก็มาดิครับจีบซิลุยมาเปิดใจมาอะไรอย่างเงี้ยไม่ชอบอะไรที่เล่นเกมหรือกักกักอ่ะคุณเป็นคนแบบนั้นไม่เสียเวลาถ้าถามว่าใครจะเล่นเกมอะไรกับคุณเล่นได้แต่คุณจะจะเล่นได้เก่งกว่าเขาด้วยซ้ำถ้าออกอาการมาหมาหยอกไก่หยอดหยอดแย่ๆคุณก็ทำได้แต่คุณก็ไม่ได้อยากทำเพราะคุณเป็นคนที่ ความรู้สึกของคุณเป็นคนที่ชอบแบบ ชอบความชัดเจนอ่ะอืม นะจ๊ะอารมณ์ประมาณนี้หรือว่าบางคนอาจจะเป็นคนดุดุคนก็ไม่ค่อยกล้าเข้าหานะ อืมแรงอ่ะก็แรงอยู่แต่เป็นคนแรงที่มีเป็นคนจิตใจดีนะถ้าใครได้รู้ซึ้งถึงความรู้สึกในจิตใจของคุณอ่ะเป็นคนที่จิตใจดีที่สงสารคน เออเป็นคนมองโลกในสองด้าน มองถึงความรู้สึกตัวเองหรือก็มองถึงความรู้สึกของคนอื่นใจเขาใจเราคุณจะเป็นคนแบบนั้น นะคะแต่ไม่ชอบอะไรที่มาแล้วแบบมีเกมเล่นเกมมา อ่าใช้เล่ห์เหลี่ยมกับคุณคุณไม่ชอบคนมีเหลี่ยมค่ะส่วนใหญ่ใครเหลี่ยมมาคุณก็ลบเหลี่ยมซะหมดอ่ะ เออแล้วรู้ทันคนอ่ะ รู้ทันคนมีเหตุและผลทุกอย่างอารมณ์นี้ความรักไม่เด่นชัดเลย เหมือนคุณก็ยังไม่เจอคนที่ใช่นะ อืมรอคุณรออยู่ค่ะรอจักรวาลจักรวาลเมื่อไหร่จะส่งคนที่ใช่เจอเนื้อคู่ที่ดีเจอคนที่มาเปย์ฉันมาเอาอกเอาใจฉันมารักฉันเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่ลมเป็นคนที่หาคนเปย์ยากนะอาจารย์บอกก่อนนะ เพราะว่าลมเป็นคนที่พึ่งตัวเองเขาเรียกว่าเป็นคนที่พึ่งพาตัวเองอ่ะเพราะฉะนั้นมันดูเหมือนไม่อ่อนหวานชอบรู้ทันคนอื่นเขา เอ่อบางคนก็รู้ทันเสร็จแล้วก็พูดอะไรที่แบบก็ไม่ค่อย เขาเรียกว่าก็สามารถหักหน้าใครได้นะ ลมเป็นคนอย่างนั้น คือไม่ได้หักหน้าเขามากหรอกเพียงแต่เราก็รู้ทันเขาว่ารู้ทันรู้ทางคนที่เข้ามาก็ได้รอคนที่ใช่อยู่ค่ะรอคนที่ใช่อยู่ถ้าไม่ใช่ก็ไม่เสียเวลาด้วยนะใช่พร้อมไปต่อคุณคุณในความรักของคุณน่ะ คุณอยากจะได้ความรักที่มันยืดยาวมั่นคงความสุข แต่ถ้ามันไม่ได้แบบนั้นคุณก็ไม่เอา อ่าคุณสามารถที่จะรักใครแล้วเต็มที่กับความรักแบบนั้นได้ด้วยซ้ำแต่ที่เข้ามามันยังไม่ใช่ มันยังไม่ใช่ก็ไม่รู้ว่าใจที่ไม่ใช่ของคุณมันใช่มันเป็นแบบไหนหรือต้องการความรักที่สามารถที่ไม่ได้มาหยอดมาแหย่อยากได้คนจริงจังอ่ะ เออจะจะคบกันจริงๆไหมล่ะจะจริงจังกันไหมล่ะจะจริงใจกันไหมล่ะแบบนั้นอ่ะถ้าเป็นแบบนั้นนะไปได้ไปได้ดีเลยชอบคนแบบนั้นมากกว่า นะคะรักของคุณไม่เด่นชัดมากนัก เหมือนเก็บเนื้อเก็บตัวบางทีก็ไม่อยากจะ ไม่อยากจะ มีใครเข้ามาซึ่งทำให้ชีวิตคุณมันเหมือนคุณรู้สึกว่ามันเสียเวลากับชีวิตอะ เออเอาชีวิตเอาเวลาที่มีไปทำมาหากินสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองดีกว่าในตอนนี้เดือนนี้ความรักของคุณไม่ไม่เด่นชัดนักสิ่งที่คุณอยากได้มากๆเลยคือสตางค์เงิน เงิน นะจ๊ะโอเคไหมลมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description บอกด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ